ความสำคัญสูงสุด
นะครับ นะ อืม พนักงานนี่ จัดเป็นระเบียบเรียบร้อยมากนะครับนะฮะเป็นระบบระเบียบมากเลยนะครับ
ใช่ครับ
โรงงานของลี่กิจเจริญแสงในปัจจุบันมีขนาดใหญ่ถึง
ฮะ
80 ไร่ มีพนักงานทั้งหมด 520 คน เป็นแหล่งผลิตหลอดไฟฟ้าแบบต่างๆ ถึง 500 ชนิด และมีกำลังผลิตถึงกว่า 200,000 หลอดต่อวัน
พวกนี้เราส่งประเทศเพื่อนบ้านบ้างไหมครับมีไหมฮะหรือว่าขายเฉพาะในประเทศ
ในส่วนของตัว ถ้า OEM
พวกหลอดเนี่ย
นะครับก็จะมีประเทศต่างๆเนี่ยเกือบประมาณตอนนี้ก็คือ
อืม
20 กว่าประเทศนะครับ
ครับ
ที่มาสั่ง OEM กับเรา
อืม
แต่ถ้าเกิดในส่วนของตัวแบรนด์ Lekese เองตอนนี้เนี่ยก็เริ่มบุกแล้วครับ
ฮะ เริ่มบุกนะฮะ
เริ่มบุกตลาดในส่วนของแถบอาเซียนด้วยกันถูกต้องครับ
ในภูมิภาคนะ อาเซียนเนี่ยนะ
ถูกต้องครับ
นะฮะ
เลคิเซ่
พม่าลาวอินโดเวียดนามเนี่ยนะฮะ
ความสมบูรณ์แบบของนวัตกรรมแห่งแสงสว่าง
ใช่ครับผม
ผมว่าของเรานี่
นิยามของเลคิเซ่ต้องคือว่า
ยังไปได้ไกลนะ
ไม่ใช่หลอดไฟ
ถูกต้องครับ
นะครับ
ธรรมดา
เรียกว่าเพื่อนบ้านให้ความสำคัญกับแบรนด์ของ
จริงๆแล้วเลคิเซ่ของเราเนี่ย
อืม
คนไทยพอสมควร
เราคือผู้นำแห่งแสงสว่าง
ครับ
ครับ
แสงของเราเนี่ยมีนวัตกรรมในตัวเอง เราตอบโจทย์ผู้บริโภคโดยถามผู้บริโภคส่วนใหญ่ว่าต้องการแสงอะไรมากกว่า แสงที่เราจะให้สู่ผู้บริโภคนะครับเป็นแสงที่มีคุณภาพที่มีความเหมาะสมกับลูกค้านะครับ
อืม
เพราะฉะนั้นผมต้องตอบว่าเลคิเซ่คือนวัตกรรมแห่งแสงสว่างในอนาคตครับ
นายก็มักจะบอกว่าถ้าโลกนี้ยังมีกลางคืน
อืม
Lekese ก็จะพัฒนานวัตกรรมใหม่
<laughs>
แน่นอนเลยครับว่า
สำหรับกลางคืน
ๆถูกต้องครับ
สินค้าที่เป็น
นะครับ
ต่อไป
ความสมบูรณ์แบบของนวัตกรรมแห่งแสง
ต้องมีกลางคืนดิครับ
ใช่ครับ
สว่างอย่างเลคิเซ่
<laughs> เมื่อมีกลางวันต้องมีกลางคืน
ไม่ได้เกิด
ถูกต้องครับ
ต้องเป็นสองด้านเสมอนะครับใน
ขึ้นง่ายๆเพราะว่า
ใช่ครับ
24 ชั่วโมงของเรานะครับฮะ
สถานที่ผลิตของดีๆแบบนี้ต้องมีคุณภาพและได้มาตรฐาน
อืม
และนี่เลยครับก็คือบริษัทที่เป็นต้นกำเนิดของหลอดไฟเลคิเซ่บริษัทเลคิเซ่ไลติ้งจำกัด
นายคุณนี่แบบเข้าใจโลกดีนะ <laughs> นะฮะ เออ
ซึ่งเป็นบริษัทในเครือบริษัทลี
เพราะว่าจริงๆเนี่ยโลกเราไม่หลับ
ถูกต้องครับ
กิจเจริญแสง
นะฮะ
ถูกต้อง
จำกัด
ยิ่งในประเทศที่
ที่มั่นคงเพราะก่อตั้งมานานมากกว่า 40 ปี
อื้อหือที่ nightlife มันคึกคักเนี่ยนะ
เราใส่ใจคุณภาพของ
ใช่ครับ
แสงนี่มันดึงดูด
สินค้าอย่างสูงสุด
วิถีชีวิตของ
สำคัญมาก
ด้วยการวิจัย
คนเข้ามานะ
ใช่
พัฒนา
ฮะ
ครับใช่
ผลิตภัณฑ์และเทคโนโลยีในการผลิต
โดยเฉพาะแหล่งที่เป็นแหล่ง entertainment ทั้งหลายนะครับ
รวมทั้งพัฒนานอกจาก
ถูกต้องครับใช่ครับ
นะฮะ
นั้นเลคิเซ่
คนก็เหมือนแบบพวกแมลงนะ
ยังมีการพัฒนาทางด้าน
ใช่ครับ
ก็เข้ามา
LED อย่าง LED lamp
ตอมแสงไฟ
แสงตัวหลอดไฟ
ที่สามารถใช้
เพราะว่า
ใช่ครับ
แทนหลอดฮาโลเจนหรือหลอดไส้เดิมได้ทันที
มันให้ความสว่าง และความอบอุ่น
ครับ
และยังมี
นะครับ
LED fixture อีกหลากหลายชนิด
ก็จะมีความหลากหลายครบหมด
รวมทั้งผลิตโคมไฟ
อืมนี่หลาก
นะครับ
หลากหลายประเภท
หลายมากเลยนะ
เพื่อให้ตอบสนองการใช้งานด้านแสงสว่าง โดยการออกแบบแผ่นสะท้อนแสงด้วยซอฟต์แวร์ที่ช่วยเพิ่มประสิทธิภาพของโคมไฟ เพื่อให้ได้แสงที่มีประสิทธิภาพสูงสุด
นอกจากจะออกแบบโคมไฟแล้ว
ปัจจุบัน
ไอ้กล่องของโคมไฟเนี่ย
เรามีสินค้ามากมาย
ครับ
ตัว body มันเนี่ย
ไม่ว่าจะเป็นหลอดตรง
ที่อ่านนะฮะ
หลอดโค้งบัลลังก์
ครับ
คือยัง
มี
ตาเกอร์
ใช้วัสดุแบบสะท้อนแสง
อุปกรณ์สวิตช์ ปลั๊ก
อ่าครับ
เพื่อเพิ่มปริมาณแสงอะไรได้อีกเยอะแยะมากมายนะ
ครับ
และ
ครับ
ถูกต้องครับ
อุปกรณ์ส่องสว่าง
นะครับ
เราก็มี
อื่นๆอย่างครบ
อืม
การดีไซน์มี
วงจร และนี่
ครบครับตัว
อืม
ก็คือ
โคมตัวอะไร
ความ
นะ
มีหมดเหมือนกันครับ
หลากหลายและความสมบูรณ์
ตัวโคมด้วยนะครับ
ด้วยครับด้วยครับ
แบบของสินค้าเลคิเซ่
อืม
Lighting Solution นอกจากสินค้าจะต้องมีคุณภาพและมีอายุการใช้งานที่ดีแล้ว การออกแบบแสงสว่างอย่างเหมาะสม ก็มีความสำคัญเป็นอย่างมากที่ไม่ควรมองข้าม
อย่างนี้มีทีมงานสำหรับออกแบบ
โดยเฉพาะเลยครับ
สมมติว่าจะมี
เราให้ความสำคัญกับการออกแบบ
แบบอย่างนี้มาเป็น
ครับ
ระบบแสงสว่าง
ออฟฟิศนะฮะมี
ครับผม
ด้วยการใช้โปรแกรมคอมพิวเตอร์
floor plan ต่างๆนะครับ
ครับ
นะฮะ
ซึ่งคำนวณค่าความสว่างได้อย่างถูกต้องและ
เราก็ออกแบบให้แบบนี้เลยนะครับ
ถูกต้องครับถูกต้องครับ
แม่นยำ โดยทีมงานที่มีความเชี่ยวชาญ
คือแต่ละดวงเนี่ยครอบคลุมพื้นที่ area ขนาดไหนต้องใช้
ด้านการออกแบบแสงสว่างเฉพาะทาง
ถูกต้องครับ
อีกทั้งยังมี Lighting
ไฟกำลังเท่าไหร่
เราสามารถออกแบบ
จัดการให้หมด
Laboratory
ได้ครับ
นะครับ
สำหรับทดสอบค่าการกระจายแสง
ตรงกับความต้องการได้หมดเลยครับ
ครับครับ
ของโคมไฟแต่ละประเภท
ที่สำคัญเรายังมีในส่วนของตัวห้องทดสอบด้วย
เพื่อวัดคุณลักษณะการกระจายแสง และ
นะครับ
ฮะ
ประสิทธิภาพของผลิตภัณฑ์ ด้วยระบบที่เป็นไปตามมาตรฐานสากล
นะทุกหลอดที่ออกมาก็จะเรียกว่ามาตรฐานตรง
ซึ่งเป็นที่ยอมรับทั่วโลก
ได้มาตรฐาน
ต่อความต้องการใช่ครับผม
ครับ
Power Serve การติดตั้งก็ถือได้ว่าเป็นหัวใจสำคัญของ One Stop Lighting Service เช่นกัน เราให้ความสำคัญในส่วนนี้ไม่แพ้ส่วนอื่นๆ โดยมีการวางแผนก่อนการ
มีทีมงานติดตั้ง
ใช่
ติดตั้ง
เป็น
ครับผม
วัดค่าแสงก่อนการ
ทีมเลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ติดตั้ง
นะฮะ
ก็ดูแลหมด
และหลังติดตั้ง
ฮะ
ทำการวัด layout มีการทำ mock-up ทดสอบแสงก่อนการติดตั้งจริง
โครงการล่าสุดที่เราดูแลก็ในช่วงปีที่ผ่านมาก็จะเป็นโครงการเปลี่ยนหลอด T5 ของตัวกฟผ.
จึงทำให้ติดตั้งได้แม่นยำรวดเร็ว
ที่ว่าการ
กฟผทั้งหมด
ไม่ยุ่ง
ไฟฟ้าใช่ครับเราก็
เลย เปลี่ยนเป็นหลอดผอมเล็กๆหมดเลยนะ
ใช่ครับพวกสถานที่ราชการต่างๆอะไรต่างๆนะครับเราก็ได้
ครับครับ นี่ก็ไปภาพไปเรื่อยๆนะครับทีนี้มาพูดถึงงานสถาปนิก57ของเรานะครับคุณเอสครับ
ครับ ครับผม ครับ
ปีนี้รู้สึกว่า Lekese ไปแทบทุกปี
ไปร่วมด้วยใช่ครับผม
แทบทุกปีนะครับ
ใช่ครับ
ปีนี้มีอะไรที่โดดเด่นแล้วก็แตกต่างจากทุกๆปีที่ผ่านมาครับ
ครับ
ฮะ
ก็ในปีที่แล้วเนี่ยเราทำเป็นลักษณะของตัวปั๊มน้ำมัน
ครับ เป็นปั๊มน้ำมัน
เราใช้ใช่ครับเราเป็น
คือดีไซน์เป็นปั๊มน้ำมันเลยนะครับ
ถูกต้องครับ ก็เป็นคอนเซปต์ก็คือ Safe Station นะครับ
Safe Station
โดยเน้นในเรื่องของตัวหลอดพวก canopy หรือหลอดที่ใช้ในพวกปั๊มน้ำมันต่างๆใช่ครับผมปีนี้เราก็เลยมองว่าหลังจาก3-4
ปั๊มน้ำมันนะครับนะฮะ
ปีที่ผ่านมา
ครับ
เราเน้นตัว Product เป็นหลัก
เรามี Product จะโชว์
นะครับ
Product เป็นหลักมากกว่า
ถูกต้องครับเป็น main ใช่ครับปีนี้ก็เลยเอ๊ะเปลี่ยนดีกว่าเพราะอย่างที่ตะกี้ที่เห็นนะครับว่าเราเนี่ยมีครบหมดเลย
ครับ มีความชำนาญในแทบทุกด้าน
ทุกฟังถูกต้องครับ การใช้งานถูกต้องครับ
ครบหมดเลย ฮะ
ก็นี้จะเป็นในส่วนของตัวแบบบูธนะครับภาพเปิด
อันนี้เป็นแบบบูธโอ้โห
ล่าสุด
อย่างนี้เลยฮะ
เราก็ใช้คอนเซปต์นะครับอย่างที่เห็นก็คือ Lekise Energy Clinic ครับ
ชื่อว่า Lekise Energy Clinic
ใช่ครับผม
เป็นคลินิกของพลังงาน
ถูกต้องครับก็คือเป็น
แสงสว่างเลกิเซ่เลย
ศูนย์ให้คำปรึกษาด้านการประหยัดพลังงานไฟฟ้าแสงสว่าง
โอ้โหศูนย์ให้คำปรึกษาด้านการประหยัดพลังงานไฟฟ้าแสงสว่าง
ครับผม
ปีนี้นะครับนะฮะสถาปนิก57ถ้าเดินไปที่บูธนี้
ถูกต้องครับ
ที่บูธเลกิเซ่นะครับ
เลกิเซ่ ครับ
นะฮะ ท่านจะได้พบกับ
ก็จะได้พบกับ Energy Clinic
Energy Clinic คล้ายๆหมอไฟนะ
<laughs> ครับ
เรามีหมอบ้านแล้วก็นี่เป็นหมอไฟฟ้านะครับ
ครับ ใช่ครับ
มาที่เดียวจบ
ถูกต้องครับ
เลกิเซ่ตอบให้ได้หมดทุกอย่างไม่ว่าคุณจะเป็นเจ้าของธุรกิจอะไรก็แล้วแต่
ถูกต้องครับ ถูกต้องครับ
มาปรึกษาที่นี่
ใช่ครับเราก็จะแบ่งออกเป็นโซนๆนะครับก็มีในส่วนทั้งราชการ
นะครับ นะ นะ
รัฐวิสาหกิจ
ครับ
นะครับอุตสาหกรรมโรงแรมรวมไปถึงในส่วนของพวก
ครับ
โซลาร์เซลล์
อ่าครบเลย
นะครับและ ในส่วนของตัว
ครบเลย
ESCO เองก็ตาม
ครับ
นะครับครบเลยทุกฟังก์ชันการใช้งาน
อืมเอาว่าไม่ต้องพูดให้หมดหรอกนะฮะอยู่ที่บูธไหนครับ
<laughs> ครับ L208
L208 ครับท่านผู้ชมครับ L208 ท่านจะไปพบกับ
ครับผม
Lekese Energy Clinic ในปีนี้อย่างแน่นอน
ถูกต้องครับ
พรุ่งนี้ไปกันเลย
ใช่ครับผม ใช่ครับ
พรุ่งนี้ไปกันเลยนะครับ <laughs> วันแรกนะครับ
เริ่มวันแรกแล้ว ครับผมนะ
แล้วก็จะต้องพบกับคุณเอสนะฮะคอยดูแลนะครับ
ใช่ครับผมใช่ครับ
วันนี้เวลาหมดลงเพียงเท่านี้นะครับ
ครับผม
คุยกันนิดหนึ่งพรุ่งนี้ไปเจอกันที่งานนะครับ
ได้ครับผม
ขอบพระคุณคุณเอสนะครับนพดลเป็นอย่างสูงนะครับ
ขอบคุณครับ ครับผม
ครับเวลาหมดลงแล้วครับ ขอขอบคุณนะครับฮาวายไทยเฟอร์นิเจอร์นะครับเฟอร์นิเจอร์สวยๆที่เรานั่งกันตรงนี้นะครับ และอย่าลืมครับท่านผู้ชมครับ เรามีนัดกันพรุ่งนี้ครับกับงานสถาปนิก 57 นะครับ พรุ่งนี้ตั้งแต่เที่ยงเที่ยงเป็นต้นไปนะครับ จนถึงค่ำเลยนะครับ กับงานสถาปนิก 57 ที่ Impact Challenger เมืองทองธานี วันนี้นอนหลับฝันดีทุกท่านครับ พบกันใหม่พรุ่งนี้ครับ
ครับผม
ขอบคุณและสวัสดีครับ